สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเนียงฝนสะใภ้ตุรกีนะคะ <laughs> หายไปเลยนะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะคะ <laughs> คือก็ยุ่งๆเนาะเอ่อตั้งแต่ปลายปีนะคะ ก็คือแบบ ปรับปรุงบ้านนะคะ ทาทรงทาสีเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่นะคะ ให้ทันปีใหม่นะคะ ก็ย้ายมา ย้ายมาบ้านใหม่ มันก็เลยแบบยุ่งวุ่นวายมากเลยค่ะ ไม่มีเวลา ตอนแรกอะฝนก็ตั้งใจจะถ่ายคลิปนะคะ แบบเอ่อย้ายบ้านอะไรเงี้ยเนาะ แต่ <laughs> คือแฟนเขาก็ไม่ให้ฝนไปด้วยนะคะ แล้วก็ฝนก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ ทุกคน บางทีเขาก็ขนกันเองนะคะ คือแบบว่าผู้ชายเขาขนกันเองนะ ฝนก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็เลยไม่มีคอนเทนต์ ไม่มีคลิปนะคะ ให้ทุกคนได้ดูนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝนก็จะมาเล่าแชร์ประสบการณ์นะคะ การใช้ชีวิต หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะคะ ในตุรกีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว การใช้ชีวิตคู่นะคะ ของเรานั้นเป็นยังไงนะคะ ฝนก็จะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เผื่อบางคนที่แบบว่าเออกำลังจะตัดสินใจจะมาเป็นสะใภ้ตุรกี หรือว่ากำลังที่จะมาแต่งงแต่งงานอะไรเงี้ย ถ้าได้ฟังคลิปฝนแล้วอาจจะแบบว่า เออเปลี่ยนใจหรือไม่ก็คิดทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ อันดับแรกเลยนะคะ ฝนก็จะพูดถึงครอบครัวของสามีก่อนเลยนะคะ ทุกคน <laughs> คือตอนที่ฝนมานะคะ คือฝนก็มาอยู่กับพี่ชายของเขาเลยนะคะ พี่ชายคนที่เท่าไหร่ฝนไม่แน่ใจนะ คือแฟนมีพี่น้องเจ็ดคนนะคะ ทุกคน ฝนมาอยู่กับพี่ชายพี่สะใภ้นะคะ แล้วก็มีหลานอีกสองคนนะคะมาอยู่ที่นั่นประมาณเดือนหนึ่งนะคะ คือเรามาถึงนะคะ แฟนก็จัดการเรื่องเอกสารที่จะจดทะเบียนเลยนะคะ แต่งงานเลยอะไรเงี้ยเนาะ การต้อนรับนะคะ เขาก็ต้อนรับเราดีอยู่นะคะ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินหรือว่าการเป็นอยู่อะไรเงี้ยนะคะ เขาจะดูแล take care เราดีมาก แล้วก็ เขาก็จะบอกเสมอว่าเออถ้าเราอยากทำอะไรกินก็ทำนะ แบบว่าเหมือนอาหารไทยอะค่ะแต่เราก็เกรงใจนะคะ ด้วยที่ว่ากลิ่นมันแรงนะ <laughs> ทุกคนฝนก็เลยไม่ค่อยได้ทำ ฝนกินแค่แบบประมาณว่าแบบเออฝนคนกินง่ายอยู่แล้วเนาะ ก็แบบเออมาม่าอะไรเงี้ย ขนาดมาม่านะคะ เขายังบอกว่ากลิ่นมันแรงนะคะ กลิ่นมันแรง กลิ่นมันฉุนมากๆเลยนะคะ สำหรับเขานะคะ อยู่มาไม่นานนะคะ ก็คือแบบ เริ่มละ เริ่มแบบ อึดอัด <laughs> คือด้วยเออ ฝนไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ แบบด้วยวัฒนธรรมนะคะ แบบ วัฒนธรรมของเขาอ่ะ คือฝนอะนะคะ การแต่งตัวนะคะ คือแบบว่าต้องมิดชิดตลอด แขนยาวนะคะ แขนยาว อันเนี้ยแค่เสื้อตัวนี้นะคะ ที่ฝนใส่นะคะ แรกๆเลยนะ แฟนนี่แบบ ไม่ได้เลยนะคะ คือแบบจะให้ฝนจำคอเงี้ย อืม นะคะ ให้ฝนใส่งี้แล้วก็ห้ามให้เห็นเท้า คือห้ามให้ผู้ชายเห็นเท้าเอาง่ายๆนะคะ แม้แต่เป็นในคนในครอบครัวก็ตาม ฝนรู้สึกอึดอัดมากนะคะ คือคิดในใจประมาณว่า ทำไมอ่ะ แทนที่เราจะได้อยู่แบบเออ relax relax สบายๆ กับคนในครอบครัวนะคะ สถานที่ครอบครัวมันต้องเป็นสถานที่ที่แบบผ่อนผ่อนคลายอะไรประมาณนี้นะคะ แต่กลับแบบกลายเป็นว่า อึดอัด <laughs> นะทุกคน ฝนตอนที่ฝนอยู่บ้านพี่ชายฝนร้องไห้บ่อยมาก คือร้องแบบสะอึกสะอื้นเลยนะแบบไม่ไหวเลยอะมันมันมันเกินไปอะมันมันมันเวอร์เกินอะ <laughs> ทุกคนมันเวอร์เกินนะคะคือแล้ว พอหลังจากนั้นนะคะทุกคน กางเกงนะคะกางเกงเอ่อห้าส่วนนะคะที่ฝนเอามานะคะฝนยังใส่ไม่ได้เลยนะคะคือแบบมันยังมันยังเห็นเท้าเออฝนยังใส่ไม่ได้เลยนะคะก็คือแบบกางเกงที่ฝนเอามาคือฝนไม่น่าเอามาเลยนะคะคือแบบต้องใส่มิดชิดตลอดนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ วัฒนธรรมของคนที่นี่นะคะที่ฝนคิดว่าน่าจะเป็นกันทุกบ้าน ถ้า คนในครอบครัวยังนั่งอยู่ที่ห้องรับแขกหรือว่าเขายังนั่งเล่นดื่มชาดื่มดูทีวงทีวีไม่ว่าจะเป็นแขกมาหรือคนในครอบครัวนะคะเราจะแยกตัวออกมานั่งแบบ นั่งในห้องนอนอะไรเงี้ยแบบนั่งในแยกตัวออกจากที่อื่นนะคะนอกแบบที่แบบว่าอยู่รวมกันอะไรเงี้ยเนาะ มันจะกลายเป็นว่า เธอไม่รักครอบครัวฉันเหรอ เธอไม่ชอบครอบครัวของฉันเหรอ เขาคิดอย่างนั้นนะคะในพจนานุกรมของประเทศตุรกี <laughs> เอางี้เลยนะไม่มีคำว่าส่วนตัวหรือเกรงใจ แต่บางคนอาจจะมีนะคะเขาอาจจะเห็นใจเราเขาอาจจะเข้าใจเราอะไรเงี้ยเนาะ ฝนพยายามพูดกับแฟนนะคะว่าเออเข้าใจหน่อยได้ไหมคือคนไทยอะ โลกส่วนตัวสูงนะคะก็เขาต้องมีเวลาเป็นส่วนตัวบ้างจะให้มานั่งเฝ้านั่งดูนั่งคอย ตลอดเวลามันก็ไม่ใช่นะคะแบบนี้ฝนก็พยายามคุยกับนางนะคะบางทีนางก็ลืมนะคะนางก็ชอบมาแบบเธอทำไมไม่ไปนั่งกับพี่ชายเออ นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะถ้าแบบผู้ชายมาเยอะๆหรือว่า เอ่อแขกอื่นมาอะไรเงี้ยเนาะ ผู้ชายผู้หญิงเขาจะแยกกันเขาจะผู้หญิงก็คือจะไปบางคนก็ถ้ามีห้องรับแขกอีกอันนึงก็คือไปอยู่ห้องรับแขกอันนึงบางทีก็ไปอยู่ในครัวนะคะกองกันกระจุกอยู่ในนั้นนะคะทุกคนค่ะค่ะเนี่ยเป็นวัฒนธรรมของเขาแบบนี้นะคะที่ฝนเจอแล้วฝนรู้สึกว่าอึดอัดมากนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน ตอนที่จดทะเบียนสมรสเนาะฝนใส่ชุดนะคะแบบมันมันมันยาวอ่ะเออชุดมันยาวนะคะแล้วฝนเดินแล้วฝนยกชายกระโปรงค่ะ ไม่ได้นะคะทุกคนคือยกไม่ได้นะคะเพราะอะไรฝนถามว่าเพราะอะไรทำไมถึงยกไม่ได้เออ เขาบอกว่ามีผู้ชายอยู่ด้วยเออ ฝนก็แบบ คือถ้าไม่ยกมันเดินไม่ได้คือมันสะดุดเข้าใจปะคือมันสะดุดแต่เขาบอกว่าเออพี่สะใภ้บอกเลยคือแบบเขาเห็นแล้วแบบ มันกลายเป็นแบบเป็นเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะคะพี่สาวพี่สะใภ้แบบ ตื่นเต้นเรื่องใหญ่นะเฮ้ยเธอ ไม่ได้นะไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะฝนเลยแบบ โอ้ my god คือแบบว่า ไม่ได้เหรออย่างนี้ก็ไม่ได้เหรอแล้วอึดอัดมากนะทุกคนแบบ ร้องไห้บ่อยมากจริงๆคือฝนร้องไห้บ่อยมากนะคะฝนเชื่อว่าสะใภ้ตุรกีหลายคนนะคะที่มาอยู่ใหม่ๆจะร้องไห้บ่อยมากเลยนะคะทุกคน คือแบบมันอึดอัดนะคะคือเราต้องปรับตัวต้องแบบ เข้ากับเขาให้ได้อะเออก็ในเมื่อเราตัดสินใจมาแล้วอ่ะเออเราก็ต้องแบบเข้ากับเขาให้ได้อะไรเงี้ยพอได้ย้ายนะคะออกมาจาก ตรงนั้นนะคะก็คือมาอยู่บ้านตัวเองเนาะ ก็รู้สึกดีรู้สึกผ่อนคลายแต่ก็ยังมีแบบว่าวนเวียนนะคะคือคนที่นี่เขาชอบแบบ ไปพบปะกันอยู่ตลอดเวลาไปทานข้าวบ้างไปดื่มชาบ้างคือเขาจะพบกันอยู่ตลอดนะคะคือแบบ บางทีก็แบบเหนื่อยนะคือแบบจะทำอะไรก็ไม่ได้ทำนะคะคือแบบบางทีก็แบบเราจะทำอันนี้นะแบบเหมือนบางวันน่ะฝนจะถ่ายคลิปนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แฟนก็โทรมาแล้วเออวันนี้ไปนู่นนะวันเป็นแบบโอเคจบคลิปฉันก็คือไม่ได้ถ่ายนะคะส่วนพ่อแม่สามีนะคะเขาก็แกก็โอเคนะคะ แกไม่ค่อยพูดเยอะเท่าไหร่เนาะ <laughs> ไม่ด้วยว่าไม่รู้ว่าด้วยเออ แย่แบบแกอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยแกไม่อยากพูดไม่อยากอะไรเนาะ หรือเปล่าฝนก็ไม่รู้นะเออฝนคือฝนย้ายมาอยู่บ้านใหม่นะคะที่นี่นะคะก็คือมีพ่อแม่นะคะมาอยู่ด้วยนะคะช่วงหน้าหนาวเนาะเพราะว่าที่บ้านเออมันหนาวมากนะคะแล้วก็ <laughs> อยู่ใกล้พี่สาวนะคะกับพี่ชายคนโตนะคะคือพี่สาวนะคะคือแกเป็นคนที่คลั่งทำความสะอาดมากทุกคน มากๆเลยนะคะคือแบบทำทั้งวันอ่ะอืมไม่รู้แกถูไม่รู้แกขัดอะไรไม่รู้นะคือทั้งวันนะคะแล้วแฟนก็แบบว่าเธอต้องทำแบบนี้นะทั้งวันเลยนะเออบอกให้ฝนทำกับความสะอาดทั้งวันฝนบอกว่าใครจะบ้าไปนั่งถูนั่งขัดอยู่ทั้งวันฉันก็มีอย่างอื่นต้องทำใช่ไหมเออ อีกอย่างหนึ่งนะทุกคน บ้านหลังนี้นะคะ พี่สาวนะคะเป็นคนมาทำความสะอาดให้ ถามว่าฝนมาไหมฝนมาด้วยนะคะ คือมาด้วยฝนก็มาช่วย แต่เราทำแล้วเขาไปทำซ้ำนะคะ ไม่เอ่อสะใภ้ตุรกีนะคะ ที่มาที่นี่นะมันเหมือนมาเริ่มต้นใหม่ แม้กระทั่งเรื่องทำความสะอาด เรื่องในครัว คือแบบมันทำมันเหมือนเขามองเราแบบว่าทำอะไรไม่เป็นอะเออทำอะไรไม่เป็นไม่รู้เลยว่าอันนี้ต้องทำอะไร อันนี้ไว้ทำอะไร อันนี้น้ำยาอะไร เออเขาคิดว่าเราเป็นแบบนั้น แม้กระทั่งแต่ว่าการหั่นมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งทำเฟรนช์ฟรายเงี้ยเขาแทบจะจับมือฝนจับมือฝนหั่น ฝนว่าเฮ้ยไม่ต้องก็ได้นะ เออ แบบว่าแค่นี้ก็ทำได้นะคะ คือแบบฝนพูดกับแฟนนะคะว่า ไม่เชื่อใจเหรอ เออ แรกๆอ่ะ แฟนฝนนะคะ ตอนที่อยู่กันแรกๆนะคะ ฝนดูออกแหละว่านางอ่ะ ไม่มั่นใจว่าเราจะทำกับข้าวได้ไหม งานบ้านได้ไหม เออ จะสามารถเป็นภรรยาที่ดีได้ไหม อะไรประมาณนี้ เหมือนแบบ จะสามารถทำหน้าที่ภรรยาได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ฝนพูดคือแรกๆนะคะ ที่ไปย้ายไปอยู่ด้วยกันน่ะ โอ้ยคุณพระคุณเจ้าค่ะ โทรมาแบบ <laughs> ญาติเขานะคะโทรมา เฮ้ยแบบประมาณว่ามาเซลเอ้ยเป็นไงบ้างวะอยู่กับเมีย เมียทำอะไรให้กินนู่นนี่นั่นนะคะ คือช่วงแรกๆ นางจะถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปอาหารที่เราทำส่งให้พี่สาวดูตลอดนะคะ คือฝนก็ไม่เข้าใจแฟนเหมือนกันนะคะว่าทำไมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างต้องผ่านพี่สาว ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหม้อนะคะ ซื้อหม้อที่มันเป็นเคลือบนะคะทุกคน ฝนบอกเออฝนอยากได้นะหม้อแบบนี้เพื่อที่จะเอาไว้ไปหุงข้าวเนาะ เออ นางก็วิดีโอคอลเลยจ้าหาพี่สาว ก็เขาก็มาบอกฝนว่า เออเธอ เธอเข้าใจใช่ไหม เออ เธอเข้าใจใช่ไหมว่าหม้ออันนี้มันอะไรยังไง แล้วก็เธออย่าใช้สกอตไบรท์ถูนะ เออ เธอต้องใช้ฟองน้ำล้าง อืม ฝนก็แบบ โอ้โห มันเหมือนเราแบบว่า อืม ปึ๊กอะ ปึ๊กสุดๆเลยนะคะ <laughs> ฝนไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะ ฝนพยายามพูดกับนางว่า ขอได้ไหม เออ อย่าไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขามากนะ รู้ว่าเป็นครอบครัว แต่ว่ามันเป็นเรื่องของเราสองคนน่ะ เออ บางสิ่งบางอย่าง เธอไม่ต้องไปไปถามเขาก็ได้ นางอ่ะถามฝนทุกอย่างนะ ทุกทุกคนค่ะ ถามเรื่องในบ้าน เธอชอบไหมอ่ะประตูแบบนี้เธอชอบไหมอ่ะโน่นนี่นั่น ถามเราชอบเราตัดสินใจไปแล้ว แต่นางก็ไปถามพี่สาวต่อนะคะ พอนางไปถามพี่สาวต่อมันก็เลยแบบ ตอนแรกอะประตูอะฝนเอาสีเข้มกว่านี้นะคะ แต่คือสองสองจิตสองใจก็อยากได้สีเข้มกับสีอ่อนนะคะ แต่พี่สาวก็บอกว่าเอออันนี้ก็สวยนะอะไรเงี้ย ฝนก็เลยใช่มันก็สวยโอเคเราก็เอานะคะ ก็เหมือนพี่สาวตัดสินใจเราเหมือนตัดสินใจตรงกันกับพี่สาวก็คือเอาอันนั้นนะคะ คือช่วงแรกๆนะที่มาทำความสะอาดที่เนี่ยฝนแทบเป็นประสาทเลยนะทุกคนคือแบบเฮ้ยคือสิ่งที่เราทำอ่ะมันไม่มีอะไรดีเลยอ่ะเข้าใจปะคือแบบพอเราทำความสะอาดอันนี้ขนาดฝนใช้ไม้ถูพื้นนะคะเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ดีเออมันไม่สะอาดนะคะต้องคือคนที่นี่อ่ะเขาชอบถูบ้านแบบคลานถูอะค่ะเออใช้ผ้าผืนเดียวแล้วก็คลานถูแล้วเขาก็ชอบใช้ไฮเตอร์ไฮเตอร์ทำความสะอาดทุกอย่างนะคะแล้วทางนี้ก็คือแบบเกลียดมากเลยกลิ่นไฮเตอร์เกลียดมากๆนะคะคือแบบตั้งแต่ฝนมาที่นี่นะคะมือฝนมันเหมือนกระดาษทรายค่ะจับผ้านี่แบบมันแบบเอ้ยสุดๆ แต่ฝนก็ไม่ได้ใช้อืมฝนก็ไม่ได้ใช้ไฮเตอร์หรอกเพราะว่าฝนไม่ไหวกลิ่นมันนะคะมันแสบจมูกอะทุกคนเออบ้านเรามันก็ไม่ได้สกปรกซกมกขนาดนั้นนะคะทุกคน บางทีฝนก็อยากพาพี่สาวกลับไทยนะคะไปอยู่บ้านฝนสักอาทิตย์หนึ่งแกคงจะเก็บเกลี้ยงทั้งบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ค่ะคือถามว่าไอ้ดีๆอะนะคะมันก็มีนะคะก็คือแบบเขาก็แบบเข้าใจเราอยู่บ้างนะคะแบบเหมือนเหมือนอย่างเงี้ยนะคะพอฝนทำอาหารเช้านะคะให้พ่อกับแม่กินเสร็จนะคะสักพักแกก็จะออกไปบ้านพี่สาวอะไรเงี้ยเนาะเหมือนประมาณว่าปล่อยให้เราได้มีเวลาส่วนตัวนะคะสักนิดสักหน่อยนะคะแต่มาอยู่ที่นี่ก็คือแบบมีบ้านพี่ชายคนโตกับบ้านพี่สาวใช่ไหมคะก็คือวนนะ <laughs> บางทีแบบแทบจะไม่ได้กินข้าวบ้านด้วยซ้ำคือไปบ้านนี้ทีไปบ้านโน้นทีบางทีเขาก็มาบ้านเรานะคะคือแบบนี้นะคะคือบางทีมันก็อยากกินอะไรแซ่บๆอะอาหารของเราอะค่ะแต่บางครั้งก็แบบโอเคไปก็ไปกินแต่ข้าวมันไก่นะคะทุกคนแบบโอ้ยเลี่ยนมาก <laughs> คือในช่วงเวลาที่เรามีความสุขมันก็มีนะคะเรื่องช่วงเวลาที่แบบมันอึดอัดนะคะมันก็มีแต่ว่ามันก็เป็นแค่ช่วงสั้นๆนะคะถ้าเราปล่อยวางปล่อยวางได้นะคะแบบปล่อยผ่านได้อะไรเงี้ยก็โอเคนะคะมันก็ดีฝนพยายามปล่อยผ่านเรื่องความสะอาดนะคะเวลาพี่สาวมาที่บ้านเงี้ยนะ แกจะชอบมาถูบ้านให้ฝนนะ มาถูบ้านมาทำความสะอาดให้ฝนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่อยู่วางอยู่ตามพื้นอะไรเงี้ยนะ แกจะเมี่ยนหมดเลยนะทุกคน ฝนก็เลยแบบ แรกๆคือฝนอึดอัดนะคะ คือธรรมเนียมเราไม่ได้ให้แขกมาทำความสะอาดให้นะ เออ พอเราแบบอย่างเงี้ยฝนรู้สึกอึดอัดมากเลยนะคะทุกคน ฝนก็พยายามบอกแฟน แต่แฟนก็บอกว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออ เราก็รู้สึกแบบมันไม่โอเคค่ะ เออ จะให้แขกมาทำความสะอาดบ้านเก็บนู่นเก็บนี่ให้มันไม่ใช่เนาะ เออ โอเค ก็เริ่มปล่อยผ่านคือเออ ปล่อยให้แกทำทำไป เออ แกทำแกก็สอนด้วยนะ สอนว่าเออ อันนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำงั้น มันกลายเป็นว่า <laughs> คือทุกคน ประสาทที่แดกแล้วข่อย <laughs> เออ ถ้าใครปล่อยผ่านได้อะก็คือโอเค ครอบ ครอบครัวอื่นเป็นไหมฝนก็ไม่รู้นะคะ แต่ครอบนี้ครอบครัวนี้เป็นอย่างนี้จริงๆ แกไปบ้านเออพี่ชายคนโตนะ แกก็ไปช่วยสะใภ้อีกคนหนึ่งนะคะ ทำความสะอาดนะคะทุกคน <laughs> เออ แกเป็นอย่างนี้จริงๆ แก แกก็พูดอยู่เสมอนะคะ ว่าแกเป็นคนที่บ้าทำความสะอาดมากนะคะทุกคน โอเค ฝนก็ไม่ว่าแกนะคะ ก็ปล่อยให้แกทำนะคะ แกสบายใจ แกอยากทำอะไรแกก็ทำนะคะ แต่ฝนก็คงไม่ได้ทำตามทุกอย่าง เราก็เอาตามที่เราถนัดดีกว่าเนาะ ค่ะ สำหรับเรื่องครอบครัวนะคะ ก็ผ่านไป มาเรื่องฝนกับแฟนนะคะ แต่ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ ปรับตัวเข้าหากันถือว่ายากนะคะ เพราะว่าฝนก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ แล้วแฟนนางก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย คือบางคำอะค่ะ ขนาดฝนแค่งูปลาปลานะคะ บางคำที่ฝนพูดไปนางยังไม่เข้าใจนะคะ เราก็ต้องใช้โปรแกรมเหมือนเดิมนะคะทุกคน แล้วเหมือนเขาก็อยากให้ฝนอะ ฝึกภาษาตุรกีนะคะ แต่ฝนยังไม่พร้อม ฝนมาแล้วฝนลองเรียนแล้วเขาคือแบบ มันเหมือนมีกำแพงอะ <laughs> อยู่ในหัวแบบมันตื้อไปเลยอะทุกคน มันไม่ไหวอะค่ะ ฝนก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ ก็เรียนรู้จากแฟนจากญาติอะไรเงี้ยนะคะ ไปเป็นคำๆนะคะ เพราะว่าฝนเป็นคนที่ไม่จำ <laughs> ไม่จำอะไรเลยนะคะ แฟนฝนนะคะ ช่วงแรกๆนะ นางเอาแต่ใจ เอาแต่ใจแล้วด้วยอายุที่แบบยังไม่ได้เยอะนะคะ นางก็เป็นน้องฝนปีนึงนะคะ ตอนนี้ฝนก็เข้ายี่สิบเก้าเนาะ นางก็ยี่สิบแปดใช่ไหม แต่พอหลังๆเนี่ย เหมือนนางจะ ดีขึ้นนะคะ เหมือนจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแบบ คือเราอ่ะก็เวลามีปัญหากันนะคะ อันนี้คือปัญหาสำหรับคู่ชีวิตที่แบบว่า ภาษาไม่ได้ค่ะ แบบต่างคนต่างพูดคนละภาษา เวลามีแบบไม่เข้าใจกันอ่ะ มันกลายเป็นว่างอนกัน งอนกันแล้วก็แบบ ไม่คุยกันไปเลย แต่นางจะเป็นคนฝนไม่ชอบสุดๆเลย คือนางจะเป็นคนที่แบบว่า เวลามีปัญหาคือนางจะถามถามเดี๋ยวนั้นถามตอนนั้นจะเอาคำตอบเดี๋ยวนั้นทำไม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  อืม คือมันคือคนเราอ่ะมันต้องเว้นระยะห่างถ้าแบบเออถ้าแบบมันโกรธกันอยู่แล้วเออช่วยห่างไปหน่อยได้ไหมแบบ สักสิบยี่สิบนาทีหรือว่าเป็นชั่วโมงหนึ่งก็ดีแบบอยู่ต่างคนต่างอยู่เงียบๆสงบสติอารมณ์ไปก่อนแต่นางจะเป็นคนแบบนี้จริงๆแล้วฝนก็แบบโอ๊ย มันเหมือนแบบเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ได้อ่ะเออพูดไม่ได้แล้วมันแบบ แทบกรี๊ดนะคะทุกคนค่ะ เป็นอย่างนี้ชีวิตคู่นะคะ อีกอย่างนะ ที่งอนกันบ่อยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าน้ำน้ำเสียงของคนที่นี่เขาจะพูดเสียงดังนะคะแต่ในในเอ่อในส่วนตัวเราอ่ะคือถ้าพูดเสียงดังอ่ะมันเหมือนกับว่าขึ้นเสียงกับเราอ่ะ ฝนพยายามปรับตัวแบบว่ารับจุดนี้ให้ได้นะคะแบบว่าคือเขาเป็นคนพูดเสียงดังใช่ไหมฝนก็พยายามปรับตัวรับจุดนี้ให้ได้นะคะแต่ตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้นะคะคือบางทีก็แบบ มันน้อยอ่ะเออเฮ้ยอะไรอ่ะแบบทำไมต้องมาขึ้นเสียงแล้วชอบมาทำตาเขม็งใส่อะไรอย่างเงี้ยฝนไม่ชอบเลยนะคะทุกคนพยายามพูดกับนางอยู่ตลอดเวลานะคะนางก็ถามนะคะชอบถามว่าเออเธอชอบครอบครัวฉันไหมเธอนู่นนี่นั่นเธอโอเคไหมเธอมีความสุขไหม ฝนบอกเลยนะถ้าฉันจะมีความสุขมากเวลาอยู่กับครอบครัวเธอถ้าเธอไม่มาทำสีนงสีหน้าใส่ฉันอะไรประมาณนี้นะคะ นางก็แบบ โอเค อืมโอเค <laughs> โอเคไม่รู้ว่าทำหรือเปล่านะคะแต่ว่าหลังๆนี่ก็คือแบบโอเคผ่อนคลายนะคะมันก็อยู่ที่ตัวฝนด้วยนะคะว่าจะปรับตัวเข้าหาครอบครัวเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องดีๆมันก็มีอยู่นะคะ ไม่ว่าเอ่ออย่างเช่นแบบเออครบรอบแต่งงาน ไม่ว่าจะเป็นครบรอบแต่งงานวันเกิดอะไรเงี้ยนางก็จะถามนะว่าเอออยากได้อะไรไหมนะคะอยากได้อะไรไหมอะไรเงี้ยเนาะฝนก็เออก็แล้วแต่อยากซื้ออะไรให้ก็ซื้อนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้เดี๋ยวนั้นนางก็จะบอกอยู่ตลอดเวลาว่า เออรอเงินหน่อยนะเออรอเงินฉันออกก่อนนะเดี๋ยวฉันจะซื้อให้เธออะไรประมาณนี้นะคะก็พาไปซื้อนะคะก็เรื่องดีๆมันก็ยังมีอยู่นะคะแต่นาง ขี้แกล้งชอบแกล้งนะคะชอบแกล้งชอบยั่วโมโหอ่ะเออโรคจิตชนิดหนึ่งนะคะก็คือชอบให้เมียโมโหนะคะ ชอบสนุกมีความสุขนะคะสำหรับนางนะคะ <laughs> คู่อื่นเป็นหรือเปล่าฝนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คู่ฝนนี่ <laughs> สุดๆนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นช่วงเวลานะคะหนึ่งปีนะคะกับการอยู่ตุรกีนะคะก็เป็นการปรับตัวนะคะเข้าหาครอบครัวเข้าหาสามีนะคะ ฝนไม่รู้ว่าเขา <laughs> ปรับตัวเข้าหาฝนหรือเปล่า แต่พี่สาวหรือหรือครอบครัวน่ะ เห็นได้ชัดนะคะ ว่าเขาก็ปรับตัวหาเรา เขาก็เข้าใจเรานะคะ เออไม่ว่าจะเป็นการแบบโลกส่วนตัว อะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบ อยู่แบบเงียบๆ คือฝนก็บอกอยู่ตลอดนะคะ ว่าฝนนะเป็นคนชอบอยู่เงียบๆนะคะ แต่ถามว่าไปพบปะครอบครัว ฝนก็ไปได้อยู่นะคะ แต่ถ้าเวลาแบบเราต้องการความเป็นส่วนตัวก็คือต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ แต่ว่าเวลามีแขกมีแขกมาอะไรเงี้ย ฝนก็จะพยายามอยู่กับแขกนะ ฝนก็ไม่ได้แบบ แยกตัวออกมานะคะ ก็คือเป็นมารยาทเนาะ ประมาณนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องชีวิตคู่ของเราก็คือแบบมันก็มีทั้งสุขนะคะ มีทั้งทุกข์นะคะ ทุกข์ก็ทุกข์เพราะว่าเราไม่ยอมกัน <laughs> ทุกคนนะทุกคน คู่อื่นเขาอาจจะอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ แต่ของเรานี่คืออยู่บนทางลูกรังนะคะ ไม่ได้อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เนาะก็นะคะ กัดกันอยู่ตลอดเวลานะคะ <laughs> สีสันนะคะของชีวิตคู่นะคะของเราสองคนนะคะ แต่ก็ยังรักกันดีอยู่เด้อ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอ่อฝนก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ฝนนะคะ แล้วฝนก็จะพยายามนะคะทำคลิปวิดีโอนะคะ ลงให้ทุกคนได้ชมนะคะ วันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ